ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการบุกเก่งครับกับไมค์ครับ part one นะครับโอเคมากันเลยมาเฮ้มาแล้วครับคุณจุดเก้าจุดห้านะครับ โอเค เราจะมาสร้าง map ใหม่กันเลยนะเพื่อจะเอาชีวิตรอดนะครับนี่ เริ่มเนี่ยครับตรงนี้ครับชื่อ map นะ เนี่ยชื่อ map ครับ K A N G S O M E ครับนี่ครับ K G Home นะครับบ้านเก่งนะ ซึ่งชื่อบอกว่าคือคิริโตะนะก็คือ ว่าอะไรมากเลยครับ หลาย skin นะโอเคมาลุยกันเลยครับ รอมัน generate แป๊บหนึ่งนะผมมันก็จะอัดแล้วมันก็จะหยุดไปเองนะ ก็ตอนหนึ่งก็จะมีไม่มากนะ สามสี่นาทีนะครับแต่ก็มีหลาย part นะครับโอโอเจอ คือดันเชียด มันใช่ดันปะเนี่ยไม่ใช่ ตกใจ ใหญ่ขนาดนั้นก็เรียกว่าดันเจียน โอ้โหแล้ว โคอาล่ามาไหนจ๊ะโอ้โห เจอ แบบอันนี้ยังว่าเปิดโหมดซอมบี้นะครับเพราะว่าอยากให้มันเป็น regen ด้วยนะตอนเนี้ย แต่ตอนค่ำมาผมจะเปิดแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทุกเอ้ยเยอะซีด เยซีดแล้ว โอ้ตรงนั้นดูป่าใหญ่แต่ตรงนี้เป็นที่กว้างๆใช่ปะ หาสร้างบ้านแถวนี้แหละ ไปไหนไกล โอเคเจอเป็ดเป็ดเป็ดน้อยเป็ดเป็ดเป็ดน้อย สับปี โอ้ไม่ไม่นี่นะเป็ดน้อยเป็ดเป็ดเป็ดนะ โอเค ก็ตัดไม้กันเลย ไปเจ๊ปุ๊บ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 ตัด แหลกนะ ก็จะแหลกๆหน่อยนะก็ขอไปด้วย อ๋อ ตัดไม่ได้ เอาเว้ย กวนละ ทำไมให้ ผมใช้มือตัดไม้อะ โอ้แหลกมากครับ โอเคตัดไม้ไป โอเคตอนนี้ก็ตัดไม้กันไปนะครับตอนนี้ก็ชีวิตรอดในคืนแรก นี่ครับ ก็ ตัดไม้ไปกันเลย นี่ก็ตัดไปนะครับโอเค เจอไม้มาหกอันแล้วนะครับเอออะไรมันป่าเลย ทวันเยฟู ไม่ใช่แล้วตัดไม้ต่อ มันจะมีถาวงถาวรอะไรครับไม่เกี่ยวกับผมครับ คือสิ่งที่ผมต้องการโอ๊ยก็คือไม้